สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของเงินกันค่ะ เงินเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องใช้เงินทั้งหมดเลยนะคะ จะซื้อข้าวซื้อสบู่ยาสีฟันยาสระผมเนี่ยก็ต้องใช้เงินทั้งหมด ทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญขนาดนี้นะคะ ทำไมวิชาการจัดการทางการเงินหรือว่าการให้ความรู้เรื่องของการเงินเนี่ยถึงไม่ถูกสอนอยู่ในระบบการศึกษาไทย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Boom Podcast เหมือนเช่นเคยนะคะ ในประเทศไทยเราเนี่ย ตอนนี้เริ่มจะได้ยินหรือว่าเห็นคอนเทนต์ประมาณว่าทำไมวิชาการจัดการทางการเงินเนี่ยถึงไม่ถูกสอนในช่วงวัยเรียน ถ้ารู้ก่อนที่จะเรียนจบมามีงานทำเนี่ย เด็กๆก็จะได้วางแผนการใช้เงินได้อย่างถูกต้องด้วย เพราะว่าบางคนนะคะ เขาก็ไม่รู้วิธีการจัดสรรเงินทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อยกันเลยทีเดียว ยังอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ เขาก็พบว่าประเทศไทยยังเป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงถึง เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เลยด้วยค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ในประเทศอเมริกานะคะ ที่รัฐยูทาห์เนี่ย เขาเป็นรัฐแรกเลยที่ได้นำหลักสูตรในเรื่องของ financial literacy นะคะ เข้ามาสอนเด็กๆในช่วงวัย high school ค่ะ เขาได้มองเห็นถึงความสำคัญของการสอนเรื่องการเงิน ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของการจัดสรรการเงินตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพราะมันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยดีขึ้นได้ เราลองนึกภาพตามกันนะคะว่าถ้าเกิดทุกคนมีความรู้เรื่องของการจัดสรรทางการเงินที่ดีเนี่ย ทุกคนก็จะมีการใช้จ่ายเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าบ้านไหนมีการเงินที่ดี เด็กคนนั้นก็จะมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่ดีกว่าอีกด้วย ยิ่งตอนช่วงโควิดนะคะเรายิ่งเห็นช่องว่างของการเงินแต่ละบ้านเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากๆ เพราะว่าเด็กๆอะค่ะจะต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกบ้านนะคะที่จะมีคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad ให้กับเด็กๆใช้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โรงเรียนหลายๆแห่งในอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้ตระหนักถึงเหตุผลนี้ และก็คิดว่าถ้าเรามีการปูพื้นฐานเรื่องของความรู้ทางการเงินให้กับเด็กๆตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ทุกคนก็จะตัดสินใจเรื่องของการใช้เงินได้ดีขึ้นเขาจึงได้บรรจุหลักสูตรนะคะ ความรู้เรื่องของการใช้เงินเนี่ยเข้าไปให้กับเด็กๆได้มีการเรียนรู้เรื่องของวางแผนการเงิน เก็บเงินบริหารเงินและลงทุนให้เป็นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สถาบันการเงินของทางยูทาห์เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าการเรียนรู้เนี่ยการเรียนรู้ทักษะเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ค่ะ ถ้าเกิดเราเริ่มที่จะเรียนรู้และนำมาปรับใช้มันในชีวิตจริงนะคะ จริงๆงานวิจัยอ่ะเขาแสดงมาให้เห็นมานานแล้วค่ะว่าเมื่อถ้าเราพูดถึงเรื่องของการสอนเด็กให้รู้จักวิธีการจัดการเงินเนี่ยควรเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลย เพื่อที่จะได้สร้างเรื่องของความรู้เรื่องเงินและนิสัยที่จะคงอยู่ไปตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่โรงเรียนในอเมริกานะคะ สอนเด็กๆในห้องเรียนเนี่ยนั่นก็คือ personal finance concept ค่ะ เขาจะสอนกันตั้งแต่ช่วงของ elementary นะคะ ไปจนถึง high school เลย ซึ่งบทเรียนที่ใช้สอนเนี่ยเขาก็จะดูให้เหมาะสมตามช่วงวัยแล้วก็อายุของเด็กๆค่ะ อย่างเรื่องที่จะสอนนะคะ มิวจะยกตัวอย่างให้ฟัง เขาก็จะสอนให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของเงิน สอนเรื่องของรายได้กับทักษะที่เป็นที่ต้องการนะคะ แล้วก็สอนเรื่องของสิ่งสิ่งที่ต้องบริโภคใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็สอนเรื่องของให้รู้จักแม้กระทั่งการเช่าบ้าน เรื่องของภาษี เรื่องของการเก็บออมว่าสามารถทำได้กี่รูปแบบ การลงทุนระยะสั้นระยะยาวไปจนถึงการวางแผนเกษียณ หรือแม้กระทั่งเรื่องของบัตรเครดิต หรือการเป็นหนี้ต่างๆเป็นต้นค่ะ เขาบอกว่าสอนเรื่องการเงินให้กับเด็กในช่วง high school เนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะเด็กๆจะได้นำไปใช้ได้จริงนะคะ หลังจากที่เขาเรียนจบออกไปแล้ว เขาจะต้องไปเผชิญโลกกว้าง ต้องไปใช้ชีวิตเติบโต จะได้ใช้เงินได้อย่างชาญฉลาดนั่นเอง เพราะความรู้ทางการเงินจะนำไปสู่พฤติกรรมการเงินส่วนบุคคลให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากคนที่เขาไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเลยนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าคนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะใช้พวกสินเชื่อเงินด่วน หรือว่าจะจ่ายเงินเฉพาะจำนวนเงินขั้นต่ำที่ค้างชำระในบัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งอาจจะมีการผิดนะ การผิดนัดชำระหนี้ที่สูงขึ้นด้วยนั่นเอง เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเรามีการพูดคุยเรื่องของการเงิน หรือให้ความรู้ทางการเงินเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อระดับบุคคลและระดับสังคมได้อีกด้วย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ผ่านมาฟังคลิปนี้นะคะ และอยากสอนให้เด็กๆมีความรู้เรื่องของการเงินตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเดี๋ยวมิวจะแปะลิงก์หลักสูตรที่ต่างประเทศเขาใช้สอนกันให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ The Boom ก็จบลงแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ The Boom ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ